บอย ปกรณ์ ความคิดถึงแม่ที่ไม่เคยจางหาย แม้เวลาจะพรากกาย แต่ไม่อาจพรากใจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอีกมุมหนึ่งของพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชน บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ที่แม้จะพยายามใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็ง แต่ภายในใจลึกๆแล้ว เขายังคงโอบกอดความรักและความคิดถึงคุณแม่ งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ผู้เป็นที่รักไว้แน่น ไม่เคยมีวันไหนที่ความทรงจำของเธอจะเลือนหายไปจากหัวใจลูกคนนี้เลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ข่าวการจากไปของคุณแม่งามทิพย์สร้างความตกใจและเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับทั่วประเทศ การสูญเสียเสาหลักของครอบครัวครั้งนี้ หนักหนาสาหัสเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ โดยเฉพาะสำหรับลูกชายคนโตอย่างบอย ปกรณ์ ที่เป็นทั้งลูกชาย เป็นพี่ชาย และเป็นที่พึ่งของน้องๆมาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาที่คุณแม่อยู่ บอยและน้องๆทั้งหน่องธนา ภัทร ฉัตรบริรักษ์ รวมถึงน้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ ได้แสดงให้เห็นถึงความรัก และความผูกพันอันแน่นแฟ้นในครอบครัวฉัตรบริรักษ์เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นภาพความสุขจากการท่องเที่ยวด้วยกัน การทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่คุณแม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ลูกๆทั้งสี่คน ก็คอยสลับสับเปลี่ยนดูแลไม่ห่าง นี่คือภาพของความกตัญญูที่ทำให้ใครหลายคนต้องชื่นชมและน้ำตาซึมตามไปด้วยค่ะ ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ชม บอย ปกรณ์ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียที่สะท้อนความรู้สึกภายในใจของเขาได้อย่างลึกซึ้ง กินใจ และทำเอาแฟนๆถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาระบายความในใจออกมาว่า คิดถึงจังแม่ บอยยังไม่อยากเชื่อเลยว่า แม่ไม่ได้อยู่กับพวกบอยแล้ว ไม่รู้ทำไม แต่ช่วงนี้เปิดดูคลิป ดูรูปแม่ไม่ค่อยได้เลย ดูได้แป๊บเดียวก็ต้องรีบปิด คิดถึงแม่มากเลย แม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีใช่ไหม พร้อมแท็กยังบัญชีของคุณแม่งามทิพย์ ข้อความนี้ไม่ใช่เพียงการรำพึงรำพันถึงคนที่จากไป แต่มันคือเสียงสะท้อนจากหัวใจลูกที่ยังคงเจ็บปวดจากการสูญเสีย แม้เวลาจะผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนแล้ว แต่บาดแผลในใจยังคงสดใหม่ ความคิดถึงยังคงถาโถมเข้าใส่ทุกครั้ง ที่พยายามย้อนดูความทรงจำที่เคยมีร่วมกัน ทันทีที่ข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างพากันหลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจบอย ปกรณ์กันอย่างล้นหลามค่ะ แต่ละข้อความเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และพลังบวกที่ส่งถึงพระเอกหนุ่ม ผู้แบกรับความเศร้าไว้ในใจ หลายคนบอกว่าพวกเขาเข้าใจความรู้สึกนี้ดี เพราะเคยผ่านประสบการณ์การสูญเสียมาเช่นกัน และสิ่งเดียวที่จะช่วยเยียวยาได้คือเวลา และความทรงจำดีๆ ที่จะยังคงอยู่ตลอดไป การที่บอยยังไม่สามารถดูคลิปหรือรูปของคุณแม่ได้นานๆ บ่งบอกถึงความปวดร้าวที่ยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยม มันคือความรู้สึกที่ยากจะอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เคยเจอ แต่สำหรับคนที่เคยสัมผัส มันคือความจริงที่เจ็บปวดและบีบคั้นหัวใจ แม้บอย ปกรณ์จะยังคงอยู่ในห้วงของความเศร้า แต่เราก็ยังได้เห็นเขาและน้องๆ พยายามที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งนะคะ พวกเขายังคงช่วยกันดูแลน้องวันใหม่ น้องสาวคนเล็กที่เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของครอบครัว และเป็นความตั้งใจสุดท้ายของคุณแม่งามทิพย์ด้วยค่ะ ที่อยากให้ลูกๆทุกคนมีความสุขและดูแลกันและกัน บอยเองก็พยายามที่จะจัดการกับชีวิตประจำวันของตนเอง ทั้งการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ และมีข่าวว่ากำลังจะกลับมารับงานแสดงมากขึ้น เพื่อเดินหน้าต่อในเส้นทางชีวิตที่ต้องไม่มีคุณแม่เคียงข้างกายแล้วค่ะ การก้าวต่อไปทั้งน้ำตานั้นยาก แต่พวกเขาก็เลือกที่จะเข้มแข็งเพื่อคุณแม่และเพื่อกันและกัน นอกจากกำลังใจจากครอบครัวแล้ว ในมุมของความรัก บอย ปกรณ์ก็ยังคงเฟย์ พรปวีณ์เป็นคนสำคัญที่อยู่เคียงข้าง และเป็นกำลังใจให้เขาเสมอมาค่ะ เรามักจะเห็นภาพที่เฟย์ไปร่วมทำบุญกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์อยู่เสมอ รวมถึงการดูแลเอาใจใส่น้องวันใหม่ด้วย นี่คือบทบาทของคนรักที่เข้าใจ และพร้อมจะ support ในวันที่อ่อนแอที่สุด การมีใครสักคนอยู่เคียงข้างในยามที่หัวใจเปราะบางเช่นนี้ ถือเป็นสิ่งที่มีค่า และเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้บอยก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักและความผูกพันระหว่างแม่ลูกก็ยังคงอยู่เสมอค่ะ และเชื่อว่าคุณแม่งามทิพย์จะยังคงเฝ้ามองและส่งกำลังใจให้ลูกๆทุกคนจากบนฟ้าตลอดไป ขอเป็นกำลังใจให้บอยและครอบครัวฉัตรบริรักษ์ เข้มแข็งและก้าวผ่านทุกสิ่งไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการข่าวครั้งหน้า สวัสดีค่ะ